สองเทปที่แล้วเราพูดถึงความในใจของรัชกาลที่หกกับเรื่องยุ่งๆที่มากระทบใจท่าน เทปแรกแอดมินถือว่าเป็น appetizer เทปที่สองถือเป็น main course เทปที่สามนี้ก็ต้องถือเป็นของหวานสิคะ แต่ของหวานเทปนี้แอบซ่อนพิษไว้มาก จนผู้ที่มีส่วนลิ้มลอง ไม่ว่าจะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ หรือแม้แต่ข้าราชการชั้นสูง ต่างก็โดนลงโทษกันทั่วหน้า บ้างก็โดนปลดจากตำแหน่ง บ้างก็โดนจำสนมในวัง บ้างก็โดนถอดจากฐานันดรศักดิ์ สาเหตุมาจากหญิงสาวสามัญชน ผู้สวยสดงดงามแค่คนเดียว และคดีที่พิสดารลั่นลือโลกาที่จะพูดถึงก็คือ คดีพญาระกา คดีนี้รัชกาลที่หกทรงบันทึกไว้ในไดอารี่ส่วนพระองค์ของท่านถึง หกสิบ หน้าด้วยกัน รับรองเลยว่า ดุเด็ด เผ็ด มันแน่ คดีพญาระกา เริ่มก็เริ่มมาจากปลายเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ก็มีหญิงสาวดารุณีนางหนึ่งนามว่าพัก ผู้มีใบหน้าที่สวยสดงดงาม กริยามารยาทก็แช่มช้อย แววตามองก็สื่อความหมาย แถมเธอเองก็ยังเป็นนางละครดังในคณะนฤมิต ความงามของพักก็ได้ไปสะกดหัวใจของกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์จนท่านรับเธอเข้ามาเป็นหม่อมอย่างจังหนับ แต่ตัวพักเองไม่ต้องประสงค์ที่จะได้อยู่ที่นั่น จึงได้หนีออกจากวังกรมหมื่นออกไป เธอก็ไปอาศัยผู้อื่นอยู่บ้าง ไปพักอยู่บ้านเพื่อนบ้าง ไปพักอยู่ตามบ้านราษฎรบ้าง แต่ไม่ว่าพักจะได้ไปอยู่แห่งหนตำบลใด กรมนราธิปก็เสด็จตามอย่างไม่ลดละ ประหนึ่งไก่ที่จะจิกจิกจิกเข้าเปลือกไม่ปล่อย พอเสร็จไปที่ไหนก็ไปเอ็ดอะอัตโรโวยวาย ทำเอะอะมักเทิง สร้างความวุ่นวายแก่บ้านเรือนที่พักไปอาศัยอยู่ จนได้เกิดเหตุเดือดร้อน มีผู้ลงชื่อหลายต่อหลายคน ทำฎีกาถวายรัชกาลที่ห้า กล่าวโทษกรมนราธิปว่าบุกรุกเข้าไปในเรือนเขา ซึ่งปกติแล้วเจ้าบ้านเหล่านี้ก็เป็นคนสามัญชนธรรมดา แต่ก่อนอาจจะไม่กล้าร้องเรียนอันใด แต่เนื่องจากได้รับการสนับสนุนของเจ้าพระยาภาสกรวงศ์จึงได้กล้าถวายฎีกาในครั้งนี้ ส่วนพักเองก็หนีต่อไปอยู่ในอารักขาของตำรวจนครบาล มีเจ้าพระยายมราชคุมอยู่ เจ้าพระยายมราชท่านก็ได้เกลี้ยกล่อมให้พักให้รีบกลับไปอยู่กับกรมนราธิปเสีย พักก็ปฏิเสธเสียงแข็งยังไงฉันก็ไม่ไป เจ้าพระยาท่านเป็นถึงเสนาบดีนครบาลก็หนักใจอยู่มาก เพราะกลัวว่าผู้หญิงคนเดียวจะเป็นชนวนให้เดือดร้อนกันทั้งกรม เลยไปปรึกษากับเจ้านายผู้ที่มีบารมี พอจะคุ้มครองพรรคได้อยู่สองท่าน ท่านแรกคือกรมหลวงดำรงเดชานุภาพ ท่านที่สองคือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ผู้เป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมในตอนนั้น กรมหลวงราชบุรี ท่านก็ทรงต้อนรับพรรคและคุ้มครองพรรคอย่างดี ขณะเดียวกัน รัชกาลที่ห้าก็ได้มีพระราชดำรัสเตือนกรมนราธิปว่าอย่าได้ทำเอะอะมะเทิงอีกเลย แต่กรมนราธิปท่านก็ไม่พอพระทัยนัก เที่ยวบ่นกับใครต่อใครว่าเสนาบดีผู้ใหญ่เป็นใจให้หม่อมท่านหนี ตัวท่านเองก็ทรงเชี่ยวชาญในด้านกวีนิพนธ์อยู่แล้ว บทละครเรื่องพญาละกาเจ้าปัญหาจึงได้เกิดขึ้น ก่อนอื่นแอดมินอยากจะอธิบายสักหน่อยว่ามีเจ้านายเกี่ยวพันในเรื่องนี้กี่พระองค์ พระองค์แรกคือกรมพระนราธิปผู้เป็นต้นเรื่อง นามเดิมของพระองค์มีอยู่ว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรวรรณ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ท่านเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเขียน ว่ากันว่าเจ้าจอมมารดาเขียนเป็นเจ้าจอมที่รัชกาลที่สี่โปรดปรานมากนะคะ ตัวท่านเจ้าจอมก็เป็นอดีตละครหลวง เคยลำเป็นตัวอีเหนางดงามไม่มีใครสู้ กรมนราธิปเองก็ทรงได้เลือกศิลปินจากพระมารดาไปบ้าง จึงได้โปรดนิพนธ์บทละคร บทการแสดง และมีคณะละครส่วนตัวแสดงหน้าพระที่นั่งอยู่บ่อยๆ พระองค์นี่แหละเป็นผู้ที่นิพนธ์เรื่องสาวเครือฟ้าที่โด่งดัง ส่วนเจ้านายองค์ที่สองที่เรียกว่ากรมหลวงราชบุรี พระนามเต็มอยู่ก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาตรัส กลับมาที่บทละครพญาระกาที่กรมนราธิปท่านเป็นผู้ประพันธ์เอง และตัวกรมนราธิปท่านก็ประสูติปีระกาซะด้วย เรื่องมีเนื้อหาว่า พญาระกาผู้เป็นใหญ่และมีเมียมาก มีเมียตัวหนึ่งเป็นไก่ญี่ปุ่น ไม่สมใจกับรสรักที่ได้รับ จึงได้เตร่ไปมองหาไก่หนุ่มๆเพื่อทอดสะพาน จนไก่ชนตัวหนึ่งได้มีโอกาสเข้าเกี้ยว โดยมีข้อเสนอว่า แม้นญี่ปุ่นกรุณาเมตตาตอบ พี่ใคร่รอบพาพทูไปสู่สม เข้าหนอนกันถิ่นพี่มีอุดม อย่าปารมร้อนใจเกรงภัยเลย นางไก่ญี่ปุ่นได้ยินก็ยอมตกลงทันที เพราะธรรมชาติเธอชอบเช่นนั้น พญาลูการู้เข้าก็เข้าตี จนนางไก่ญี่ปุ่นหนีเตลิดเปิดเปิงไป ตอนที่หนีก็ไปผ่านพบตาเฒ่านกกระทุง ตาเฒ่านกกระทุงก็เลยจะรับนางไก่ญี่ปุ่นไปเลี้ยง ติดที่เมียตาเฒ่านั้นคอยระวังระแวงอยู่เสมอ พอพญาละกาทราบเข้าว่าตาเฒ่านกกระทุงอุปการะอยู่ ก็เลยจะยกพวกไปตี ตาเฒ่าก็เลยส่งนางไก่ญี่ปุ่นไปหาพญาเหยี่ยว แต่เผอิญพญาเหยี่ยวเป็นผู้มีปัญญา เห็นกำเริบคิดว่าเอาไว้จะไม่ดี จึงนำตัวนางไก่ญี่ปุ่นไปถวายเจ้านกเขาแมว เจ้านกเขาแมวเห็นรูปลักษณ์ของนางไก่ที่ว่า เห็นไก่นางอล่างช่างโฉมปรางทอง ก็รีบรับไว้อย่างเต็มใจ และยังมีความรักใคร่นางไก่ญี่ปุ่นรีบปรีเข้าไปหา โดยมีการพรรณนาว่า พิษพักน่ารักพักเอี่ยมโอ ไม่โมโทสกปรกเหมือนนกผี พิษองอาบองพงผู้ดี น้ำจริตผิดกะอีนกขี้ริ้ว พิษเกตน่ารักอยากโศก ไม่โสโครกเล็บผีขี้ประติ๋ว ไม่เคยรับอับจิตสุดบิดพริ้ว พลานคึกคักยักคิ้วเขยอกาม ในขั้นต้น นางไก่ญี่ปุ่นก็ไม่ยินยอม เพราะรู้ตัวว่าตนเป็นผู้มีชาติต่ำ ทั้งได้เสียเนื้อเสียตัวมาแล้วแต่เก่าก่อน พญานกเขาแมนก็บอกว่าข้อนั้นหาได้อัศจรรย์ไม่ เพราะนกเขาแมงเองก็ชอบกินของสกปรกโสโครกอยู่แล้ว ตอนในบทนี้มีการกล่าวติเตือนชัดเจนมาก ว่าเจ้านกเขาแมวนั้นเป็นผู้เลิงราคะ ลืมความอาย ลืมความสะดุ้งต่อบาป กล้าเอาภรรยาของอาไปเป็นเมียได้ ฝ่ายนางนกเขาแมวมเหสี ได้ทราบข่าวว่าสามีได้กับนางไก่ญี่ปุ่นก็โกรธและหึงจัดจนยกพวกไปตีกัน เจ้านกเขาแมวเข้าข้างนางไก่ญี่ปุ่น ไล่ตีมเหสีหนีกลับ มเหสีนางนกเขาแมวเลยต้องหนีกลับรังเดิม ต่อมาเจ้านกเขาแมวก็ออกรบกับพญาระกา แต่ยังไม่ทันได้รบพุ่งกัน ก็ถึงเวลาเช้าเสียก่อน พญาระกาก็ขันขึ้นมาเสียงดัง เจ้านกเขาแมวตาฝ้าฟางเลยเลิกทัพแพ้ไป เรามาลองวิเคราะห์บทละครกันแบบดิฟๆก่อนว่า ทำไมกรมนราธิปท่านจึงแต่งกัดจิกสะใจแทบบาดหูบาดตาถึงเพียงนี้ เริ่มตอนที่นางไก่ญี่ปุ่นหนีเตลิดไป แล้วไปเจอตาเฒ่านกกระทุง ตาเฒ่าเห็นหน้าตาคมขำจะรับไปเลี้ยง ติดที่เมียตาเฒ่าระวังหนัก บทเนี้ยกรมพระนราธิปน่าจะทรงกระแทกกระทันเจ้าพระยาภาสกรวงศ์กับท่านผู้หญิงเปลี่ยน เพราะตอนนั้นเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ท่านเป็นเจ้าคุณที่มีอายุมากแล้ว แถมภรรยาท่านก็ขึ้นชื่อว่าขี้หึงนัก เจ้าพระยาภาสกรวงศ์มีนามเดินว่าพร เป็นบุตรคนเล็กของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ ท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงธรรมการ ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา ศาสนา และการพยาบาล ส่วนท่านผู้หญิงเปลี่ยน ก็เป็นผู้ที่มีฝีมือในการทำอาหารอยู่มาก ทั้งยังริเริ่มให้มีการประดิษฐ์อาหารและขนมให้ดูน่ารับประทาน เป็นการประดิษฐ์ลูกชุบบ้าง ซึ่งลูกชุบเนี่ยก็เป็นที่นิยมมาจนถึงตอนนี้นะคะ และท่านก็ยังเป็นผู้แต่งตำราอาหารเล่มแรกของไทย ที่ชื่อว่าตำราแม่ครัวหัวป่า ชีวิตส่วนตัวของเจ้าพระยาภาสกรวงศ์เอง ท่านก็เป็นเจ้าพระยาที่แปลกกว่าคนอื่น คือไม่มีอนุภรรยาที่ไหนเลย ท่านมีท่านผู้หญิงเปลี่ยนเป็นภรรยาเอกคนเดียว ซึ่งแปลกมากถ้าเทียบกับประเพณีในยุคนั้น และที่กรมนราธิปแดกดันหนัก ก็คงเป็นเพราะว่าตัวเจ้าพระยาเองท่านก็เป็นแบ็กอัพให้ประชาชนทั้งหลายร่วมกันถวายชื่อถวายฎีกาฟ้องกรมนราธิปในเรื่องเอะอะมะเทิงนะคะ และที่ว่าท่านผู้หญิงเปลี่ยนท่านหึงหนัก นี่หึงขนาดไหน ก็มีคำอ้างอิงจากพิทยาบุญนาคเล่าว่าท่านผู้หญิงเปลี่ยนแม้จะมีเสน่ห์ปลายจวัก แต่ก็ไม่อาจจะมัดใจท่านเจ้าคุณได้ เพราะท่านเจ้าคุณได้หันไปปันใจทุ่มเทให้กับเด็กในบ้านวัยกำดัดเสียแล้ว ท่านผู้หญิงเปลี่ยนทราบเรื่องก็โกรธนัก ได้ให้บ่าวไพร่จับนางเด็กของท่านเจ้าคุณแหกขาออก แล้วเอาคบใต้ตำเพิงทิ่มเข้าไปในรูของเด็กนั้นจนตาย โดยอำนาจของตระกูลบุญนาคสมัยนั้น เรื่องนี้ก็เป็นอันจบไปแค่เป็นเรื่องเมียหึงหวงผัวธรรมดา แอดเลยขอคาดคะเนว่าตาเท่านกกระทุงก็น่าจะหมายถึงเจ้าพญาภาสกรวงศ์นั่นเอง แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ เป็นการคาดคะเนเฉยๆ วิเคราะห์ต่อ พอรู้ว่าพญาระกาจะเข้ามาตี ตาเฒ่าก็ส่งนางไก่ไปหาพญาเหยี่ยว แต่เพราะพญาเหยี่ยวเป็นผู้มีปัญญา เห็นจะรับไว้ไม่ดี จึงนำนางไก่ไปถวายเจ้านกเขาแมว พญาเหยี่ยวที่กรมนราธิปทรงเปรียบเปยก็คงเป็นใครไม่ได้นอกจากเจ้าพญายมราช เจ้าพญายมราชมีนามเดิมว่าปั้นต้นสกุลสุขุม อดีตท่านเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล และยังเคยเป็นเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ และเสนาบดีกระทรวงนครบาลด้วยค่ะ ต่อมา เจ้านกเค้าแมว อันนี้แซ่บหนัก ในเรื่องเจ้านกเค้าแมวหลงในรูปลักษณ์ของนางไก่ญี่ปุ่น เลยรับเอาไว้อย่างเต็มใจรีบปรี่เข้าหา แถมในบทยังบอกเป็นผู้เลิงราคะ ไม่สะดุ้งต่อบาป กล้าเอาภรรยาของอาเป็นเมียได้ นั่นก็เป็นการกระแทกทันกรมราชบุรีดิเรกฤทธิ์นั่นเอง ฝ่ายนางนกเค้าแมวมเหสีได้ทราบข่าวก็โกรธและลงมาจิกตีกัน แต่ถูกเจ้านกเค้าแมวขับไล่จนมเหสีต้องหนีกลับรังเดิม เจ้านกเค้าแมวคงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากจิกกัดพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้เป็นพระราชโอรสองค์ที่สิบสี่ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเจ้าจอมมารดาตรัส รัชกาลที่ห้า ทรงพระราชทานเสกสมรสให้กับพระองค์เจ้าอรพันธ์ประภัย โดยในครั้งนั้นนับเป็นครั้งแรกที่มีการพระราชทานน้ำสัง แต่ต่อมาชีวิตสมรสของกรมหลวงราชบุรีกับพระองค์เจ้าอรพันธ์ประภัยก็ไม่ราบรื่น ก็เลยมีการหย่าขาดจากกัน และกรมนราธิปเองท่านเป็นลูกรัชกาลที่สี่ ส่วนกรมหลวงราชบุรีท่านเป็นลูกรัชกาลที่ห้า ก็เลยมีศักดิ์เป็นอาเป็นหลานกันนะคะ กรมราชบุรีพอได้ทรงรับรู้เรื่องนี้ก็รู้สึกว่ากรมนราธิปแต่งด่า แต่ก็ยังไม่ได้คิดทำการอันใดในช่วงแรก จนมีคนมากราบทูลว่ากรมนราธิปได้นำหนังสือเรื่องพญาระกาถวายพระเจ้าหลวงแล้ว แล้วว่ากำหนดจะเล่นละครถวายพร้อมกับข้างในให้มาดู ณวันที่สามมิถุนายน กรมราชบุรีพอท่านได้ทราบเรื่องจึงได้โกรธความโทมนัสหนักและก็ทรงแค้นมากที่พระบิดาไม่ทรงพระเมตตาพระองค์เสียแล้ว จึงยอมให้กรมนราธิปเล่นละครด่าได้เช่นนี้ ทรงกันแสงและไม่ได้บรรทมทั้งคืน การที่กรมราชบุรีมีความคิดน้อยพระทัยพระบิดาก็มีความเป็นไปได้อยู่ เพราะพระเจ้าหลวงโปรดละครของกรมนราธิปมาก โปรดแล้วก็ให้เข้าไปเล่นถวายอยู่บ่อยครั้ง ละครบางเรื่องก็มีเนื้อหาเสียดสีราชวงศ์อยู่ แต่ก็ไม่ได้เกิดความอันใด ด้วยความแค้นแน่นทรวงใน กรมราชบุรีจึงได้สั่งให้ข้าราชการกระทรวงยุติธรรมมาพบในวันรุ่งขึ้น ในที่ประชุมทรงอธิบายเรื่องราวที่ผ่านมาว่าพระองค์ทนอดสูได้อย่างไร ทรงเขียนจดหมายถึงเจ้าพญายมราชพร้อมส่งเรื่องละครไปให้ แล้วขอให้เจ้าพญายมราชจัดการแต่สมควร แล้วทรงหลบหน้าผู้คนโดยเสด็จลงเรือไปโดยลำพัง พระองค์ไปพำนักอยู่ที่ศาลเจ้าองครักษ์แถวรังสิต เจ้าพญายมราชเมื่อรับเรื่องแล้วก็รีบนำความกราบบังคมทูลพระเจ้าหลวง พระเจ้าหลวงทรงโปรดเกล้าให้ตั้งกรมขุนสรรพสิทธิประสงค์ กรมหลวงเทววงศ์วโรปการ และกรมหลวงดำรงเดชานุภาพเป็นคณะกรรมการตัดสินคดีนี้ ตอนแรกฉันก็นึกว่าเรื่องจะสงบได้บ้าง แต่ก็ต้องตกใจที่สองวันต่อมา เกิดระเบิดลูกใหญ่หล่นตุ้มหน้าสำนัก เพราะมีข้าราชการผู้ใหญ่หลายคนในกระทรวงยุติธรรม ลงชื่อถวายฎีกา มีใจความว่า มีผู้กล่าวสบประมาทกรมราชบุรี และกรมราชบุรีก็ได้ลาออกแล้ว ข้าราชการผู้มีชื่อในฎีกาจึงขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกตาม เพราะเห็นว่าเมื่อไร้ซึ่งกรมราชบุรีผู้ทรงเป็นทั้งครูและผู้อุปถัมภ์เสีย ก็รู้สึกว่าจะหาความเจริญหรือความผาสุกต่อไปมิได้ เมื่อฉันขึ้นเฝ้าพระพุทธเจ้าหลวง พระองค์ก็ทรงกริ้วหนัก เพราะเห็นว่ามีความคลาดเคลื่อนอยู่มาก ข้อแรก กรมหมื่นราชบุรียังหาทูลลาออกไม่ และคดีนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณา ทรงดำรัสอีกว่า เป็นอย่างอัปรีย์ที่สุดที่หาอะไรเปรียบมิได้ เอาการส่วนตัวมายกขึ้นเป็นเหตุที่จะไม่ทำหน้าที่ราชการ นับว่าปราศจากความคิด ปราศจากความกตัญญูต่อพระเจ้าแผ่นดิน คือถือนายมากกว่าเจ้า แต่พระองค์ก็ไม่ได้ลงโทษอันใดนะคะ เพียงแค่ติเตียนและให้คงรับราชการไปต่อ ที่พระองค์ไม่ได้ลงโทษก็ทรงเล็งเห็นว่าคนเหล่านี้คือคนโง่เขลา เบาปัญญา ใครนึกจะจูงจมูกไปทางไหนก็ตามไปไม่ต่างกับฝูงแพะฝูงแกะ ทรงสั่งให้จดชื่อข้าราชการที่ขอลาออก แต่เท่าที่จำได้มีทั้งหมดสิบคน สองคนแรกเป็นตัวหลักก็คือพระยาจักรปาณี ชื่อเดิมชื่อว่านายละออไกรฤกษ์ ผู้เป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น และคนที่สอง คนนี้ฤทธิ์แรงค่ะ ก็คือขุนหลวงพระยาไกรศรี ชื่อเดิมคือนายเทียมบุญนาค ตอนนั้นหลังตำแหน่งอธิบดีศาลคดีต่างประเทศ ที่ว่าฤทธิ์แรงอย่างไร เดี๋ยวเราแอดมินจะมาขยายความ พอวันที่สี่มิถุนายน พระเจ้าหลวงได้ให้ฉันดูหนังสือสารภาพผิดของพระยาจักรปาณี ท่านก็คลายพิโรธไปบ้าง และฉันเองก็รู้สึกยินดีอยู่ เพราะพระยาจักรปาณีเป็นผู้ที่ฉันชอบพออยู่มาก ครั้นเวลาบ่ายวันที่ห้า เจ้าพระยายมราชได้มาหาฉัน เพื่อชี้แจงข้อความต่างๆให้ฉันฟังมากมาย จับใจความได้ก็คือ เรื่องเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกา เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา มีรับสั่งจากกรมราชบุรีให้เฝ้าด่วน เมื่อไปถึงกรมราชบุรีทรงกันแสง และทรงประทานหนังสือพญาระกาให้ดู เป็นหนังสือคัดด้วยดินสอ และก็ทรงตรัสว่าอยู่ต่อไปมิได้ ต้องออกจากตำแหน่ง เจ้าพญายมราชเลยทูลขอวิงวอนให้ทรงคิดใหม่เสีย กรมราชบุรีก็ทรงตรัสว่าท่านได้คิดมาทั้งคืน ทรงขอให้เจ้าพญายมราชช่วยนำหนังสือกราบทูลถวาย ท่านจะต้องเสด็จไปให้พ้นกรุงเทพ เพราะถ้าแม้อยู่และพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้หา ก็อาจจะกราบบังคมทูลด้วยถ้อยคำที่รุนแรงไม่สมควรได้ เจ้าพญายมราชพยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้ทรงลาออก ก็หาเป็นผลไม่ ท่านก็เลยทูลลา พอบ่ายวันนั้นเอง กรมราชบุรีท่านก็เสด็จไปที่กระทรวงยุติธรรม เรียกข้าราชการมาประชุมเรื่องนี้ แล้วก็รีบลงเรือไป แม้แต่เจ้าจอมมารดาและหม่อมของท่านก็ไม่ทราบมาก่อน คืนเดียวกัน เจ้าพญายมราชได้ข่าวว่าข้าราชการกระทรวงยุติธรรมหลายคนไปประชุมกันที่บ้านขุนหลวงพระยาไกรศรี เจ้าพระยายมราชจึงได้รีบเชิญขุนหลวงพระยาไกรศรีมาพบเป็นการด่วน เจ้าพระยายมราชได้พูดคุยกับขุนหลวงไกรศรี ได้ว่ากล่าวตักเตือนฉันเพื่อนฝูงว่า ถ้าทูลเกล้าถวายลาออก อาจจะต้องเสียทั้งลาภ ยศ และความสุข และแถมต้องรับพระราชอาญาด้วย แต่พวกเขาถือว่ายอมทั้งสิ้น และพวกเขาก็ถวายฎีกาขอลาออกจริงๆ ความจริงแล้ว กรมราชบุรีมิต้องการให้คนของท่านลาออกตามเลย เพราะเมื่อจะเสด็จไปนั้น หลวงประภัยพิทยาคุณได้ตามเสด็จไปจนถึงเรือ และจะลงไปด้วย ท่านก็รับสั่งว่าไม่ต้องไป ให้ไปทำงานราชการเถิด ส่วนเรื่องที่กรมนราธิปแต่ง เห็นได้ว่ากรมนราธิปนิพนธ์ขึ้นด้วยใจพยาบาท เห็นเป็นโอกาสที่จะด่าได้เต็มที่ เพราะการที่กรมราชบุรีมารับพักไปนั้น ท่านก็ไม่ได้ทำโดยลำพัง เจ้าพญายมราชเองเป็นคนเข้าไปทูล พร้อมกับปรึกษากรมหลวงดำรงแล้ว และที่ไม่ให้อยู่บ้านเจ้าพญา ก็เพราะว่าในบ้านมีลูกหนุ่มๆอยู่หลายคน จะเป็นที่ติเตียนนินทาได้นะคะ ฝ่ายกรมราชบุรีก็ได้ทรงเลี้ยงดูพักเป็นอย่างดี ประทานเงินเดือนถึงเดือนละ สามสิบ บาท ถ้าเป็นเงินปัจจุบันก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ที่กรมนราธิปกล้าทำกำเริบถึงเพียงนี้ ก็เพราะพระเจ้าอยู่หัวทรงเมตตาและอุดหนุนอยู่มาก กรมนราธิปถึงได้เริ่มล้อคนนู้นล้อคนนี้อยู่ร่ำไป พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงขบขัน ก็เลยยิ่งละเลง แต่ถ้าความจริงแล้วยังมีคนอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวค่ะ คนผู้นี้อยู่ในเงามืด เป็นผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง ทำให้เรื่องเมียหนีกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต แถมกรมนราธิปต้องทรงรับโทษ โดยยื่นมือกรมราชบุรีจัดการ ชนิดที่ว่าตนเองอยู่สวยๆกลับได้ชิ้นปลามันไปครอง ผู้นี้น่ากลัวกว่าเป็นร้อยเท่า ท่านผู้ฟังลองคิดตามแอดมินสิคะ ตอนที่กรมนราธิปประพันธ์เรื่องพญาระกา บทละครยังไม่ตีพิมพ์ออกมาด้วยซ้ำ และบทละครปลิวไปอยู่ในมือกรมราชบุรีได้อย่างไร ใครนำไปให้ แถมบทนี้ก็เป็นบทที่คัดลอกด้วยดินสอต่ออีกที ไม่ใช่ต้นฉบับ และผู้ใดล่ะเป็นคนคัดลอก ตอนแรกกรมราชบุรีท่านก็ยังไม่ออก action อะไร แต่ต่อมาท่านก็ทราบข่าวว่าในหลวงทรงอ่านแล้ว ทรงทอดพระเนตร และไม่ทรงว่ากล่าวอันใด แถมยังจัดให้แสดงอีก พระองค์จึงได้น้อยพระทัยขอทูลลาออกจากตำแหน่ง ใครล่ะที่เป็นคนบอก ใครล่ะที่เป็นคนเสี้ยม คนผู้นี้แอบอยู่ในที่ลับ แต่กลับทำให้เรื่องราวใหญ่โตดังสายฟ้าฟาดกัปนาตกึกก้องนราสูรได้ ความอาฆาตพยาบาทที่มีย่อมไม่ธรรมดา การพิจารณาคดีพญาระกาก็ดำเนินต่อไปจนสิ้นสุดในวันที่ แปด มิถุนายน มีประกาศคำพิพากษาออกมา ผู้ใดจะโดนลงโทษบ้าง และโฉมหน้าคนที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังคือใคร เทปหน้าเราเจอกันค่ะ